มาเด้อครับ
จริงๆแล้วเซเว่นแฮบิตอยู่ที่เซฟ
กินข้าวเช้านำกันครับ
แต่ตอนนี้เลื่อนไปเป็น November แล้ว
แจ่วบักพริกจีปลากะดีครับปลาร้าปลากะดี
ไม่ไม่มีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
อะไรอ่ะ
มีอีกหนึ่งเทรนไหมฮะ
หมูพวงครับผม
มีอีกหนึ่งเทรน
นี่หอยโอนต้น
อันนี้มันเกี่ยวกับหนูเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับแต่ละมื้อแต่ละเดมากินข้าวนำกันครับผม มาเด้อมาเด้อ โอ้ วันนี้มี แจ่วพริกพริกจีแล้วก็ ปลาร้าปลากะดีครับผมแล้วก็หมูพวงครับ นี่พี่น้อง หมูพวงของแท้ครับผม นี่มา จับแด้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยก็เรียกนี่น้ำเจียวนี่แหละ แต่ละมือแต่ละเดมาพี่น้อง ใบมะระขี้นกคือก็ หูดตลอด
ตุนเคยกินไหมมันขมไหม ใบ
แค่กลิ่นก็ขมแล้วพี่
มันขมกว่าลูกอีกเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยกินแต่
เหรอ
แค่กลิ่นมันก็รู้สึกว่าขมแล้วอะ มันเขียวเขียวอะ
หมูพวงพี่น้อง
ดูคอนเทนต์ใหม่เห็นไหมหมูแขวนอะ
กว่าจะได้กิน กว่าจะได้แขวน
กว่าจะได้หาอุปกรณ์ทำได้
ขยัน
ขยันทำ
ถอดหมวกไม่ได้เลยนะอาย
ไอหัวร้าน
ใส่หมวกดีแล้ว
ธรรมดาโลกไม่จำครับผม
หล่อดี
มีสาวชมด้วยเห็นไหมว่าหล่อดี
คุณก้อยชมเหรอ
อย่าถอดหมวกนะ
เดินไปเดินมาพี่ตกใจนึกว่ายูจินทุกทีเลย ยูจินเดินแวบเดินเร็วจังแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาหัวโล้น
อยู่จีน
เออ
มันพี่เปิดหัวเขาปะ
เออคือสไตล์เขาอะ
มันแย่งกันไง
สไตล์พี่บอยเลยแหละ
อร่อยมากทุกคน หมูพวง ของแท้
หมูพวง
เดี๋ยวว่ากินเพลินใช่ไหม
ดูเขากินเลย
อีกหน่อยก็จะไม่มีเพื่อนมากินอะไรแซ่บๆแล้วนะ
เออ
กินเถอะนะคนเดียวอะ
กินอยู่คนเดียว
กินคนเดียวไปเด้อ
พี่ตูนอยู่ตู้นี้ปะ
ตู้ไหนวะตู้ไหนไม่รู้อะแต่มัน
จะตายไม่เอาเรื่อง
วางไว้อันเดียวอะ ตู้หนึ่งละมั้ง
เขา
มีเพื่อนกิน
ไม่ตู้ใหญ่อะ
ตู้หนึ่งก็หาน้ำแข็งไม่ยังนู่นเลย
ไม่มันน่าจะมีอะไรบังอยู่
น้ำมนต์ก็ตะกร้าข้าวเหนียวบางป่ะ
อ๋อ ตะกร้าข้าวเหนียว
ตะกร้า
กระติบกระติบ
อย่างนี้ก็เรียกกระติก มันใหญ่จ้ะ
เรากินสเปาเซเว่นหนึ่งเขากินวราพร
เอ้
อันนี้วราพรลูกเล็กเนาะ
ย
หรอ
พี่กินตอนที่เขาเพิ่งเปิดตัวนะ
พี่ รีบเอาออกของเขาวราพรวราพรรีบเอาออกของเขาวราพร
ไม่ได้สังเกต
แต่ก่อนตอนที่เขาเปิดตัวนะ
ใช่เดี๋ยวนี้มันลดลงลดลง
ลูกใหญ่แล้วก็คุ้ม พี่ไปกินแล้วแต่มันไม่ได้กิน
บ้าจ่างเหมือนกันเมื่อก่อนแรกๆลูกเบลอเลยเดี๋ยวนี้ลูกกระจิ๊ดนึง
ใช่ เออ
ลง
ไม่มันอยู่ในกล่องอย่างนี้หรือเปล่าเลยดูแต่มีความรู้สึกว่าเคยไปซื้อที่หน้าร้านก็รู้สึกว่ามัน
มันเล็ก เล็กลง
บานกว่านี้นะ
เวลา
มันเล็ก
แซ่บมาก
อยู่ในตู้มันบางตูนเหมือนเป็นตู้แบบขยายใหญ่หรือเปล่านะลูกใหญ่นะไอตอนที่เห็นเออรู้ว่ากระจกมันขยายแน่
ลง กระจกกระจกขยายได้
แล้วเวลาไปเลือกไปนั้นจะอยากกินนี่ไง สุดท้ายซื้อมา กินไม่หมด
แต่มันปูมันอร่อยนะ
เขามีแบบนี้ไม่ใช่เหรอมีแบบว่าแพ็คเป็นฟีดอะแล้วให้เรามานี่เองด้วยใช่ป่ะ
มันปูมันอร่อย มันนึ่งเองก็ได้ซื้อที่ไม่ต้อง
อ่า
จำว่าอะไรครับต้องคุย
นึ่งในตู้ก็ได้
อะไรนะ
ก็
อยู่โสด
กินซาลาเปาแทนแล้วพี่หนิงฉกหมูไปแล้ว
ดูน้องก้อยชมว่าหล่อนะ น้องข้างหลัง
น้องข้างหลังสวยไหม
สวัสดีครับพี่ล่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เชื่อคนง่าย
เจ๊กันไง
ของ เอาช้อนมา
ไม่หลักฐานมันทนโทษอยู่
อันนี้คือเอามือให้เขาใช่ไหมปีนี้
นี่คือใบอะไร
ไม่สลับกันได้เดี๋ยวเขาไม่เล่นคือใบมะระ
เอาเหรอเขาไปเล่นด้วยเหรอ
ใบมาแล้วน้องก้อย
แล้วหมูเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
อันนี้นางเอกช่องอีกคนหนึ่งนะครับ
เด็ดกินไง
ฮะ
นางเอกช่องผม
ไม่ไปหลายคนเลย
ยังไม่ได้รับส่วนแบ่งเลย
เหรอ เยอะเลย
นางเอกช่างผมเอามากเอา
มากินเลยมา
อ๋อ
บอกให้คนสวยๆกินบ้างสิกินจะออกกล้อง
เออ
จิ้มออกกล้องบ้างสิ
แต่ถ้าน้องก้อยออกเนี่ยโห
เออ
ดูดิแค่มือก็แบบรู้เลยว่ายังไงอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
สวยแน่นอนอ่ะ
มาหัดไว้หัดไว้
โอ้ย
หัดไว้
หมูหมู
แนวอ่ะ
ฝึกไว้ฝึกไว้
แนวอ่ะ
อร่อยอ่ะ อันนี้ร้านหมู ลูกแท็กซี่นะ
บางบ่อบางบ่อ
ขอชิมคำหนึ่ง
อ้าวฮะ
บางบอก
ขอชิมคำหนึ่งนะ
กินด้วยดิ
โอ้ยนี่ก็อยากกินทันทีเลย
มาเก็บมา
และเดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้2 เซนอีก
2 เซนติเมตรอะนะ
แย่งพี่บอยกินข้าวเหนียวก่อน
คลิปนี้ได้แน่นอน
มีผู้ ร่วมคลิป
เออดู
วันศุกร์ฝากซื้อด้วยดิ
นี่ดูดิ
ได้นะ
ดู
อืม
ต้องเป็นวันศุกร์ด้วย
พรุ่งนี้ไปบางปะกง
อืม
หมูร่วง
พี่บอย
อืม
หมูพวง
มีคนจะคุยด้วย
หมูพวงร่วงแล้วสวัสดีครับ
เขาเห็นพี่เก๋ค่ะ
อ้าว จริงเหรอ
มันเป็นกล้องหลัง
ไม่ได้สลับกล้อง
ข้าวเหนียวพอไหม
ไม่พอ
พออิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ก็ยังไม่อิ่ม
มาเอามาวางไว้
เดี๋ยวให้น้องก้อยกิน ให้ทุกคนดูนะครับ
ก้อยสวย ต้องเห็น
เอ้ยหมูอันนี้ก็บางบ่อ
มันบ่อยจ้ะ
อร่อยนะ
อร่อย อร่อยกว่าร้านฝั่งนู้นอ่ะ
เออฉันทำหมูโค้ดมาตอนเที่ยงอ่ะ
ไม่ใช่หมูอบ
หมูพวง
ไม่ใช่หมูอบ
เอาหน้าสวยๆเข้ากล้องหน่อย
หมูต้มพะโล้แบบจีนอ่ะแล้วใส่
นางเอกช่อง
ไหนอ่ะ
ผักกาดหวาน
ทำเอง
นี่นางเอกช่องโอ้
เอ้ยร่วงแล้ว
ทำไม่
โอ้ย
เย็นเหรอ
เมื่อวานไม่ได้ทำโอมีเวลาทำกับข้าว
อร่อยมากทุกคน
เป็นตะแซ่บ
แซ่บเพราะกินกับก้อยหรือเปล่า
อืม นี่มีปลาร้าด้วยเหรอเนี่ย
นัวมากเลยอ่ะ
ทำไมไม่รู้สึกเหม็น
ต้องดูดนิ้วครับทุกคน
ไม่มี
อ่ะ
ใส่แต่น้ำนี่ไงตอนมัน
อืม
เวลาหมดเวลาครับทุกคน ต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณพี่น้องทุกคน
เฮ้ยข้าวเหนียว
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่ให้เกียรติมารับชมนะครับมาให้กำลังใจให้เกียรติติดตามครับผมขอบคุณหลายๆครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆครับผมสวัสดีครับ
พูดผิดพูดถูก
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม